สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ เจอกับผมในช่วง Q&A นะครับ ตอนนี้ช่วง Q&A ก็มาถึง EP 16 แล้วนะครับผม ก็มีคำถามมาจากทางบ้านนะ แต่ครั้งนี้ไม่พึงประสงค์ออกนามนะครับ ผมก็เลยขอฝากไว้เลยละกันว่า ใครที่ซื้ออุปกรณ์ไปจากผมนะครับ แล้วไม่พึงประสงค์ อยากให้รูปมาโชว์ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้องเกรงใจนะครับ แล้วก็ใครถามอะไรแล้วอยากให้อธิบายลงไปแล้วก็ไม่พึงประสงค์ออกนามบอกได้เลยนะครับ ผมเต็มใจนะครับ อันนี้ผมถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับ ผมโอเคไปต่อกันเลย ก็คำถามวันนี้ก็คือว่ามีคนถามผมว่า พี่ก็อายุเยอะประมาณนึงแล้ว แต่ว่า ทำไมเล่นแล้วไม่เจ็บเข่า ดีนะเรียกพี่นะครับ ห้ามเรียกลุงนะครับ ใครเรียกลุงผมไม่ตอบนะครับผม <laughs> โอเคนะครับเขาก็เป็นเลยเป็นประเด็นผมก็นึกก็จริงครับว่าทำไมเขาแต่เขาบอกตัวเขาทำไมถึงเจ็บเข่ามากนะครับผมแต่ว่าทำไมผมมาเล่นประจำเลยเหมือนกันแต่ทำไมเข่าผมไม่เจ็บอะไรอย่างนี้นะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่า ผมจะมีคำตอบเกี่ยวกับว่าทำไม ผมถึงไม่เจ็บเข่าแล้วทำไมมันถึงมีอาการเจ็บเข่านะครับ ไปดูกันดีกว่า โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนที่จะไปรู้ว่าบางคนทำไมเล่นไม่เจ็บเข่าบางคนเล่นแล้วเจ็บเข่านะครับผมก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นเรามาพูดถึงว่าทำไมถึงเจ็บเข่าเป็นเพราะเหตุผลใด การเจ็บเข่านี่คือสามารถเป็นได้ทุกวัยนะครับผมไม่ใช่แค่เฉพาะวัยสูงวัยอย่างผมหรืออะไรประมาณนี้นะ สามารถได้ทุกวัยคือเหตุผลคือ ข้อจอยข้อต่อนะครับที่ว่าเข่าเนี่ยจริงๆไม่ใช่แค่เข่านะข้อขาอะไรก็เป็นได้หมดนะครับคือเอายกตัวอย่างนี่คือเท้านะครับนี่ก็เป็นจอยแหละ นี่สมมตินี่เป็นเข่านี่ก็คือจอยแล้วนะครับก็คือเป็นข้อต่อครับมันจะไม่ติดสนิทนะครับคือไม่ใช่แท่งเดียวมันจะมีข้อห่างอยู่หน่อยมันก็จะมีเหมือนเจลอะไรเงี้ยห่างอยู่นิดนึงนะครับผมครั้งนี้เมื่อมันโดนกระแทกบ่อยๆตึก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 กระแทกบ่อยๆปั๊บ มันก็จะเกิดอาการเจ็บครับหรืออักเสบได้นะครับผมก็อันนี้คือสาเหตุทำไมเราถึงเจ็บเข่าเวลาเราเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับผม โอเคสาเหตุแรกเลยว่าทำไมถึงเจ็บเข่านะครับสาเหตุแรกเลยหนึ่งคือทำซ้ำๆเยอะๆนะครับคือทำเยอะมากจนเกินไปนะครับทำอย่างเดิมซ้ำยกตัวอย่าง คนหัด ollie เยอะๆเนี่ยหัด ollie มันก็กระแทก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 ซ้ำๆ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 นะครับผมก็เป็นเหตุให้เจ็บเข่าได้นะครับสาเหตุ2คือเป็นพวกมือใหม่นะครับพวกมือใหม่นี่ส่วนใหญ่ก็จะบอกไงยังไม่รู้การลงนะครับผมแบบยัง control ไม่ได้ยังลงแบบนิ่มๆไม่ได้นะครับก็เลยกระแทกกระแทกกระแทกก็เลยเจ็บเหมือนกันนะครับอันดับ3นะครับก็ยังอยู่ในพวกมือใหม่นะครับกล้ามเนื้อตามจอยอะไรเงี้ยที่ support Support นะครับกล้ามเนื้อพวกเนี้ย support เข่า support อะไรเงี้ยยังไม่ค่อยมีนะครับแบบอย่างน้อยอ่ะง่ายๆมือใหม่ก็กล้ามเนื้อพวกนี้ยังไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าเพิ่งหัดใหม่นะครับคือยังกล้ามเนื้อยังไม่เคยชินกับการเอ็กซ์ไซส์แบบนี้กล้ามเนื้อก็ยังไม่โตนะครับพอเล่นไปสักพักนึงจะมีกล้ามเนื้อมา support พวกจะบอกไงพวกจอยอะไรพวกนี้มันมีผลนะครับมันจะทำให้เราแข็งแรงขึ้นนะครับก็3ข้อนะครับผมข้อแรกก็คือการทำอะไรซ้ำๆนะครับกระโดดซ้ำๆอย่างเงี้ยกระแทกกระแทกกระแทกก็เจ็บนะครับ2คือมือใหม่นะครับมือใหม่คือเวลาลงนะครับเวลาลงเนี่ย คือยังไม่รู้จัก control ยังไม่ค่อยได้ครับก็เลยลงยังอาจจะยังไม่นิ่มนะครับอันดับ3นะครับก็คือกล้ามเนื้อนะครับมือใหม่เหมือนกันครับยังจะบอกไงยังไม่มี support นะครับผมอาจจะมีมากกว่านี้นะครับแต่ผมเอาแบบ main แล้วที่ผมเข้าใจนะครับผมแบบ brief เลยที่ผมเข้าใจนะครับว่า3อย่างเนี่ยเป็น main หลักเลยที่ทำให้คนที่ว่าทำไมเล่นแล้วเจ็บเข่านะครับต้องมีสาเหตุใดสาเหตุหนึ่งในนี้นะครับผมโอเคแล้วไปดูกันว่าแล้วทำไมบางคนเล่นแล้วไม่เจ็บเข่านะครับสาเหตุแรกเลยคือ 1. กล้ามเนื้อนะครับเรากลับมาที่กล้ามเนื้อเลยคือกล้ามเนื้อคนที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วกล้ามเนื้อก็จะมีกล้ามเนื้อที่ support นะครับคือเอ็นไม่ว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะ support พวกจอยให้แข็งแรงกว่านะครับ2ก็ง่ายๆ opposite ตรงข้ามกับ เจ็บเลยนะครับ2ก็เป็นพวกที่เล่นมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมพวกนี้จะรู้การลงนะครับผมรู้การลงคือเวลาลงเนี่ยรู้จักย่อรู้จัก soft ลงนะครับแบบย่อ soft ลงนะครับ ซึ่งมันจะช่วยลดแรงปะทะนะครับ3ก็เป็นพวกเล่นมานานอีกแล้วเหมือนกันพวกเล่นมานานเนี่ยก็คือเอาง่ายๆเขาอาจจะไม่หัดท่าซ้ำๆเดิมๆยกตัวอย่าง ollie เนี่ย ollie เป็นท่า number one เลยเจ็บเข่านะครับตอนที่ผมหัดใหม่ๆนะตอนที่กลับมาใหม่ๆดีกว่าเอาง่ายๆตอนที่กลับมาใหม่ๆเนี่ยโอ้โหเจ็บนะครับโดยเฉพาะพวก เริ่มมีอายุแล้วมาหัดสเก็ตบอร์ดนี่ผมนับถือน้ำใจเลยเพราะตอนนั้นนะผมง่ายๆผมเคยเป็นคนเล่นเป็นมาแล้วนะแล้วผมกลับมาเล่นนะครับผมยังเจ็บมากเลยผมยังต้องรัดเข่าอยู่ประมาณ 2-3 เดือนอะไรประมาณนี้ รัดอยู่อย่างนั้นนะครับเพราะมันเจ็บครับต้องยอมรับว่าเจ็บนะครับผมก็นับถือน้ำใจโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีนะครับว่าอันนี้ผมง่ายๆผมทำเกร็ดเล็กๆด้วยว่าวิธีลดการกระแทกนะครับจะได้ไม่เจ็บเข่านะครับฝึกให้เป็นจะบอกไง habit เลยจะช่วยเลยนะครับไม่ว่าจะ beginner หรือว่าคนที่ไม่ค่อยได้ลงแบบนี้ก็ช่วยได้นะครับลองไปดูครับ โอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวิธีลงของผมนะครับผมที่ช่วยได้มากเลยนะครับก็คือเวลาลงนะครับ3ข้อต่อเนี่ยง่ายๆ ประมาณจะบอกไง ทั้งคอไหล่ คอไหล่เอวเข่าข้อขาพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับช่วยรับแรงกระแทกในหมดถ้าเกิดเราลงมาตรงๆอึ๊กอย่างเงี้ย เข่าคุณสตันตึง ตึงเต็มๆเข่าตึงอยู่แล้วถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ soft ลงมานะครับเวลากระโดดลงมานะครับ landing ฟืบลงมาปุ๊บย่อนะครับตัวงอลงมา ตัวงอลงมานะครับผมเข่าย่อนะครับข้อขาไม่ลงเต็มเท้านะครับลงแค่ จะบอกไงใช้ทิปสปริงไว้นะครับวึบอย่างเงี้ยนะครับเข่านะครับตัวย่อเข่าย่อ ลงทิปปลายเท้าอย่างนี้นะครับวึบช่วยได้นะครับผม จะบอกว่าไงอ่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเห็นผมส่วนใหญ่ผมจะเล่นสเก็ตบอร์ดผมจะใช้จะบอกไงผมจะใช้ปลายเท้าเวลา landing ซะส่วนใหญ่บางทีผมงึกอย่างเงี้ย <laughs> เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอาจจะเคยเห็นผมงึกอย่างเงี้ยเพราะว่าผมใช้ปลายเท้านะครับยกตัวอย่างอีกหนึ่งคนนะครับคือน้องอั้นนะน้องอั้นเนี่ยคือ100กิโลขึ้นนะครับเขาเป็นคนที่kickflip ได้ดีด้วยแล้วก็ลงไม่ดังด้วยไม่แรงอ่ะผมว่าผมลงแรงกว่าตั้งอ่ะ คือว่าผมรู้ว่าทำไมเขาถึงเป็นอย่างนี้หนึ่งนะครับเขาน้ำหนักเยอะนะครับถ้าเกิดเขาลงเต็มๆนะครับผมมั่นใจว่าเขาจะเล่นได้ไม่เยอะเท่าไหร่เขาจะต้องเจ็บเข่าแน่เลยแต่ครั้งนี้เขาสปริงนะครับ take ตัวเตะพอลงมานะครับเขาย่อตัวนะครับแล้วก็ ปลายเท้านะครับเขาไม่ลงเต็มอย่างนี้นะครับเขาลงปลายเท้าปุ๊บ ซึ่งมา support แรงนะครับอันนี้คืออีกหนึ่งตัวอย่างเลยนะครับโอเคนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็หวังว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆพี่ๆน้องๆบ้างนะครับว่าทำไมเฮ้ยเล่นเจ็บเข่าเฮ้ยทำไมบางคนเล่นแล้วไม่เจ็บเข่านะครับผมก็หวังว่าจะช่วยได้นะครับฝึกไว้นะครับอันนี้ช่วยได้นะครับเอาไว้เจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ